สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องตังกวยเหมย channel กันนะคะทุกคนวันนี้มาถ่ายใหม่ตอนแรกเหมยตกใจมันเป็นกล้องของเขาโอเคค่ะก็ไปรู้นะว่าต่างคนต่างหมดโอเคค่ะทุกคนเราก็จะมา พาทุกคนนะคะ มารู้จักเกี่ยวกับช่องเรานะคะทำไมถึงเปลี่ยนเป็นช่องนี้ก็เหมยเหมย channel ค่ะ มันชื่อว่า <laughs> มันชื่อซ้ำกว่าทุกคนนะคะ ชื่อช่องอื่นเนาะเหมยเหมย channel เราก็เลยไปเปลี่ยนเป็นช่องตังกวยเหมย channel กันแล้วค่ะก็ ทุกคนอาจจะได้ค้นหาให้ได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่าฮะ <laughs> ตอนนี้เรามาอัปเดตคลิปนะคะสักประมาณ6 โมงเย็น58 59แล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็มาเป็น คลิปนี้กันเลยนะคะทำไมถึงเหมยอยากทำช่อง YouTube นะคะเหมยว่าตอนที่หนึ่งค่ะทุกคนค่ะไกเดี๋ยวไป เล่าเอาตอนคลิปสองค่ะทุกคน อันนี้มาอธิบาย คลิปนี้ก่อนนะคะทำไมถึง ทำช่องวันที่เท่าไหร่ยังไง เรียนอยู่ที่ไหนนะคะ แต่เหมยจะไม่ให้ข้อมูลเยอะกว่านี้ แต่เหมยไม่ให้ข้อมูลเยอะนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนเอาไปดูอีกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ล้างมือตลอดค่ะทุกคนค่ะวาย ล้างมือไปแบบจนมือเหี่ยวแล้วค่ะทุกคน อือหือ รอดอะไรไม่รอดอะทุกคนที่อันนี้ไปเรื่อยค่ะ ค่ะก็เหมยก็จะมาให้ข้อมูลนะคะ ว่าทำไมถึงเหมยทำช่อง YouTube ตั้งแต่ที่วันที่เท่าไหร่เดือนไหนนะคะ <coughs> เหมยเนี่ยทำช่อง YouTube นะคะ ตั้งแต่เดือน เอ้ย ขอว่าวันที่ก่อนนะคะ วันศุกร์ที่ 1 ตุลาคมนะคะพศ2564 ค่ะทุกคนก็ อัปเดตคลิปก็คือ เย็นๆแล้วเนาะ2 ทุ่ม 3 ทุ่มค่ะทุกคนค่ะตอนแรกเนี่ยอัปเดตคลิปเป็นคลิปวิดีโอกันค่ะทุกคนใครไปค้นหาแล้วดูได้นะก็ วิดีโอเหมยจะมี 26 รายการนะคะถ้าเพิ่มวิดีโอนี้เข้าไปก็ 27 28 แล้วค่ะทุกคน อ่ะ ก็ คล้ายๆกันเลยค่ะ ก็จะมีช่อง YouTube นะคะ เหมยเนี่ยเคยทำช่องแม่มาแล้วก่อนหน้านั้นเนาะที่โทรศัพท์เหมยพังค่ะทุกคน แล้วทีนี้น่ะ vivo นะคะทุกคน vivo เหมยพังคือหน้าจอแยกออกมาก็เลย ได้แยกช่องนะคะ มาทำช่อง ตังกวยเหมย channel แทนค่ะทุกคน ก็ เดี๋ยวเรานะคะจะมาพูดว่าเออทำไมถึงเราได้ทำช่องนี้ เราก็เลยอยากให้ทุกคนโอ๊ย1 ทุ่ม ก็เลยแบบมาให้ทุกคนนะคะ มารู้จักเกี่ยวกับช่อง ขอเป็นแป๊บหนึ่งแล้วทุกคนหายใจไม่ทัน ก็ เหมยอยากทำตั้งแต่ ทำคอนเทนต์นะคะ เกี่ยวกับแบบพวกแบบแกล้งน้องๆค่ะทุกคนแต่ ยังไม่ทันเร็วๆนี้ เราไม่รู้อาจจะมีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ไม่ได้แกล้งเพราะว่าน้องก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านของน้องเขานะคะ น้องเรานี่ น้องเราไม่แท้นะคะทุกคนแต่คนละแม่กันนะก็ เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านค่ะทุกคนเหมยเรียนมาตั้งแต่ เดือน ไหนสักเดือนเลยค่ะ แล้วก็เรียนเทอม2นะคะทุกคนเรียนออนไลน์เทอม2เทอมแล้วเนาะก็ เป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคนไม่แน่ไปโรงเรียนก็อาจจะเดือนธันวาหรือมกราเนาะน่าจะมกราแหละค่ะ เดือนนี้ทั้งเดือนไม่ได้ไป <coughs> ออกอันนี้บ่อยออกข้างนอกบ่อยนะคะคือเหมยได้ฉีดวัคซีน ไปครบ2เข็มนะคะไฟเซอร์เนาะ เหมยฉีดตั้งแต่เดือนกันยาแล้ว ยัง <laughs> โอเคค่ะทำไมถึงเหมยอยากทำช่องยูทูบนะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยมาค้นหาได้ง่ายขึ้นเนาะก็จะเป็น คลิปวิดีโอสั้นหรือคลิปวิดีโอยาวถ้าอันไหนเหมยไม่ได้ขายข่าวก็อย่าเพิ่งว่ากันนะพอดีมัน ไม่มีคนที่จะเก็บว่ากันจะกัดต่อให้นะคะ ถ้าจะไม่กัดต่อก็คือไม่ต้องใช้ยาวขนาดนั้น เนาะ โอเคค่ะก็ เหมยเนี่ยเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2นะคะเรียนอยู่โรงเรียน จอดคนตาบอดกรุงเทพค่ะทุกคนมาทางนี้เนาะกรุงเทพ เป็นเด็ก กรุงเทพค่ะทุกคน โอเค <laughs> เดี๋ยวคลิปต่อใหม่มาให้ข้อมูลคลิปเนี่ย ไปแล้ว คลิปกล่องเดี๋ยวมาให้ข้อมูลนะคะว่าทำไมถึงอยากทำ
แถบนำทางหน้าแรกปุ่ม
เอ้ย
กล้องวิดีโอ